ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีอัญเชิญเทวดานพเคราะห์โดยท่านเจ้าคุณพระรัตนากรวิสุทธิ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร
สุ นันตุโพนตุ
เชิญนั่ง
เยเทวา สังฆาสมาคตานดุลานเทพันดาเจ้าทั้งหลาย ภายบนมีอินทาธิปติราชเจ้าเป็นเขาเป็นประธานกับทั้งโสรัสพมตุนทะลุงวิมานลือเดช พระอาทิตย์เจ้าตนวิเศษใสแสงพระจันทจรแยงผลพุงตนรัศมีหุงเวหา พระลาหูอสุรินทาตนมืดฟ้ามุงมืดหนาทั่วเวหุน ตุนทะลุงวิมานภาสาท ในอากาศกับทางเท้าจตุโลกบาลสถิตในวิมานทั้งสี่คือพญาทาตาลธา พญาวิรุฬหาพญาวิรูปขาพญากุเว ลุราชเจ้า เป็นเขาเป็นเงาแก่เทพพันดาทั้งหลาย อัญญายังอยู่คูผู้ผาสตบรพันจึงพร้อมกันมา ถวายบาท ทั้งพญานาคราชเพื่อนฟังนาทีหลวง ปวงคุมพันและหลิงลำทวนพร้อมพำเจ้าคู่วิญญาณตนทะลงวิมานเอี่ยมโพ กับทั้งพญายมราชเจ้าหอนดาดี นางธรณีนอนแนบนำทวนถูกธรรมนางน้อยเมขลา อันนักษาในมนุษย์สุดแห่งห้องเมืองคนในวังวนและยานน้ำทุกเทือนทำหินผา ในภายนายานกวงควงเขตพื้นแผ่นปัทภีโบกขรณี และยอมยา ทุกแรงลามาไม่นิโคตโพสี ทั้งเจดีย์แก้วคู่ ตนสถิตอยู่ในประเทศราชธานีในเมืองจันทบุรีลานสร้าง หลวงกวงและหลวงฮีไตลีพี เหนือพระใดพระดังกำไฟซ้ายกรุงศรีอโยธยา กำไฟขวาแดนแก้วเป็นเขต ตนอยู่ในประเทศห้องอาณา เทพพันดาเจ้าทั้งหลาย ตนนักษายังพระธาตุพนมบรมเจดีย์สี่สถานหลวงเป็นเขา กับทั้งเทพพันดาเจ้า ตนนักษายังจตุปทาพระบาทผู้นำรถอาจน้องหันหลวงกับทั้งปวงเทพพันดา ตนนักษา บวรพุทธศาสนาในขอบเขตคันธสีมา ขอเชิญเทพพันดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จลีลาลงมาประสุมชุมนุมกันณสถานที่นี้ เพื่อฟังคำพุงขาทั้งหลายจะกล่าวทุกตนทุกองค์ก็ข้าเถินสัพเพเทวา สักจังอาราธนังกโลมา สักเคกาเมจรูเปคิริสิขรตเตจันตลิเควิมาเน ทิเประเตจะคาเมตรุวนาคาเน เคหวัตุมิเขเต ภุมมาจยันตุเทวาชลทะลวิสเม ยัคขคันทพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุ สิริสุภมัสดุพุทธศาสนายุการ จำเดิมแต่การดับขันธปรินิพพานแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นับถอยจากต้นนางรังทั้งคู่เมื่อปีมะเซ็งเพ่งวันอังคารเลิกนุราชอันลือชัยลงเวลาปัจจุบันสมัยใกล้รุ่ง ครั้นเวลายามหนึ่ง ยังมีพระอนุรุทธเถระเจ้าไปไขข่าวแก่ชาวเมืองกุสินาราทั้งหลายทราบนั้นบัดนี้ล่วงแล้วได้ 2,566 พรรษาปัจจุบันสมัยเมษายนมาศสุรทินที่ 30 วันอาทิตย์วันนี้เป็นปัจจุบันวานรวมศาสนายุกาลแห่งองค์สมเด็จพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นมีนัยยะอันพุทธบริษัททั้งหลายจักพึงกำหนดนับด้วยประการฉนี้ บัดนี้คณะสงฆ์วัดมหาวนารามคณะสงฆ์ในเขตปกครองจังหวัดอุบลราชธานีและพระสกนิกรชาวจังหวัดอุบลราชธานีต่างแซ่ซองสรรเสริญในพระบารมีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ จึงได้พร้อมเพรียงกันจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์นวคหายุสมธรรมมงคล และพิธีบายศรีทูลพระขวัญ ตามประเพณีโบราณอีสานถวายเป็นพระราชกุศล และถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ให้ทรงพระเกษมสำราญมีพระชนมายุยืนนานสถิตเป็นมิ่งขวัญชาวไทยตลอดกาลนาน บัดนี้จึงขอสอนเสริญอัญเชิญเอาบารมีของคุณศีลคุณธรรมคุณพระไตรสรณคมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ในขอบเขตคันธสีมาเทพยดาเจ้าทั้งหลายในหมื่นโลกธาตุจักรวาลขอเชิญดวงจิตดวงวิญญาณของพระวพระตาเจ้าเท่าคำพงผู้เป็นใหญ่ พระปทุมราชสุริยวงศ์แก่นไทยเป็นเจ้าแต่ปฐมอีกทั้งพระพรหมเจ้าวรราชสุริยวงศ์ ผู้เป็นองค์ของเมืองสืบมาแต่คราวกี้ เชิญทั้งบารมีเจ้าพระมหาราชครูหลวงศรีสัทธรรมวงศามหาเถรแต่ข้าวพุ่นบารมีภูมิพื้นวังนาคใหญ่ในบาดาลธนมูลนาคนำเชิญเจ้าให้ด่วนมาอีกทั้งเทิงภูมิฟ้าพระอินทาปุลงแต่งสร้างพระเจ้าใหญ่อินแปงตั้งแต่ข้าวก่อนกี้เชิญเจ้าให้ด่วนลง บัดนี้ขออัญเชิญเอาบารมีธรรมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดทั้งบารมีธรรมของเทพยดาเจ้าทั้งหลายตนเป็นสัมมาทิฏฐิ จงเคลื่อนคาดญาตาอืบเข้ามาเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันมาให้เมิดมาให้เสียงองค์เป็นแก่เจ้าว่าวแล้วอย่าสุขัดจัดกันมาอย่าได้แตกมั่งอย่าได้ข้างขั้วกลางทางบัดนี้ถ้วยน้ำหอมได้แต่งไว้ถ่าคันทั้งหาได้แต่งไว้ถวายสูบคาถาเข้ามาอยู่ลีนปีนคาถาเข้ามาอยู่คอ 3,000 หมอเขาลองบ่ได้เขาจักไงฟ้ามาใส่ก็จะได้ท้อง เจ้ามารทั้งหลายจงอย่าได้ทรงยศอันว่าสัตตุผีและสัตตุคนสัตตุมนและสัตตุสัตว์ทั้งหลายให้เขาอ่อนปานสร้างอ่อนขอให้เขาอ่อนปานพออ่อนน้ำหน้าเขาความปานหน้าหอยเขาคอยดูก็บ่มีได้เขาขับไหวแทบเท้าบาทาถวายสมมาทุกหมู่ก้มหน้าสู่สำงำผีกะยำมารก็ย่านขออัญเชิญเอาตัวเพิ่งตัวเสวยเจ้าทั้งหลาย ซึ่งมีขุดก็เน่าอยู่ดำเน่าอยู่กำหนแห่งบุรพาอาคเนแมวอยู่เพื่อแพงผันทักษิณกำราชสีแหนเห ปักเข้าเมานั่งเฝ้าหรดีปัจฉิมเมนาเกี่ยวพันดอนพายับกำโคจรหนูอยู่อุดรสร้างภายสารล้านเถื่อนเลื่อนเลื่อนง่วแม่ล้านกินหญ้าไฟอีสานขออัญเชิญเอาเทพ บุตรเทพยดาเจ้าทั้งหลายจงนำเอาขอเข็นทั้งหลายไปไว้เสียในอมรโคยาที่เพิง10 ปีคอยยามมาเต้า9 ปีคอยยามมาหาด้วยการบูชาด้วยเครื่องสักการะบูชาทั้งหลายพวกนี้ ดูลากุลาพาทิตมึงเจ้าอยู่เบื้องสุวา บุรพานนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันดำแดงขาวเหลืองงามบ่มีหูเศร้า เมืองเจ้าจงคุยคุดทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจักให้บัดนี้ทวันเตือนดูลากุลาพจันทร์ เมืองเจ้าอยู่เบื้องสือว่าอาคเนนันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันมุยงามบ่มีหูเศร้า มึงเจ้าจงขี่แมวทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจักให้บัดนี้ทวันเทิน ดูลากุลาพางคานมึงเจ้าอยู่เบื้องสวาทักษิณอันนคร อันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันขาวมุยงามบ่มีหูเศร้า มึงเจ้าจงคุยราชสีทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจักให้บัดนี้ทวันเทินดูลากุลาพระพุทธมึงเจ้าอยู่เบื้องสวา โหลดีนันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันขาวเหลืองงามบ่มีหูเศร้า มึงเจ้าจงคุยเสือทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจักให้บัดนี้ทวันเทินดูลากุลาพระพหัตถ์มึงเจ้าอยู่เบื้องสวาม ปัจฉิมานันนครอันมีเครื่องทับทิมอาภรณ์อันพิจิตไปด้วยเครื่องอันดำแดงขาวเหลืองเหลื่อมแลสิวงามบ่มีหูเศร้า มึงเจ้าจงคุยนาคทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจักให้บัดนี้ทวันเตือนดูลากุลาพสุข เมืองเจ้าอยู่เบื้องสวาพยับนันนครอันมีเครื่องทับทิมมาพรอันพิจิตไปด้วย เครื่องอันมุยงามบ่มีหูเศร้า มึงเจ้าจงคุยหนูทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจักให้บัดนี้ทวันเตือนดูลากุลาพระเสา เมืองเจ้าอยู่เบื้องสวาอุดรนันนครอันมีเครื่องทับทิมมาพรอันพิจิตไปด้วยเครื่องอันดำแดงขาวเหลืองงามบ่มีหูเศร้า มึงเจ้าจงคุยสร้างทองขมาเอาเครื่องบูชาอันตูจักให้บัดนี้ทวันเทินดูลากุลาพลาหู ลาหูแดงก็ดีลาหูดำก็ดีลาหูขาวก็ดีลาหูเหลืองก็ดี ลาหูจตุลงทั้งสี่ก็ดี ลาหูจตุลงทั้งแปดก็ดีลาหูจตุลงทั้งเก้าก็ดีลาหูนำเนาเพียงตาตนก็ดีลาหูเทคัวก็ดีลาหูสุริยคาตคงกระดานหลวงเจ้าทั้งหลายก็ดี เจ้าทั้งหลาย จงมาสหับเอายังเครื่องกิยาบูชาอันตูจักให้บัดนี้ทวันเทินดุลากุลาพลักขณา เมืองเจ้าอยู่เบื้องสวาอากาศกังหาวจงเสด็จดีลาลงมาเอาเครื่องกิยาบูชาอันตูจักให้บัดนี้ทวันเทิน เจ้าทั้งหลายอันใดมาเสวยยังเครื่องกิยาบูชาทั้งหลายพุงนี้แล้วจงนำเอาขอเข็นของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงสมเด็จพระนางเจ้าบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์จงได้เอาข้อเข็นทั้งหลายผู้นี้ไปไว้เสียในอมาลโคยาทีปเฮิง10 ปีขอยามมาเต้า9 ปีขอยามมาเนอมพุทโธนะสวาหายาม นะโมพุทธายะธัมโมธัมมายะสังโฆสังฆายะมหาเถระธัมเย อหิสิทธิแก่เพสิทธิกุลโอมแก่พยนจิเจลุนีแก่โคมหิงสา สทาอิปีแก่หูกายวิญญาณแก่พันธนีกรนามาพทาแก่หูกินลีกินโลนอาวุธนีมีมือถือจิตากระบองพิษแก่ปืนพิษแดงงาแสงอลหังอลหังแก่กลางทองแดงงาแสงและกงจักแก่หูกายพันธายนยักษ์มักแสงสายอาสังวิสุโลปุสาภูภาแก่ก่อนอาถรรพ์ขนันพิพุทธพิพายตายโหงและตายหา สังวิทาปุกายปาแก่ฝังหูบในภาษาให้พินหน้าพินหลังให้หักให้สั่งให้ขังให้เมาให้มัวพุทธังปจาคามิ ธัมมังปัจจคามิ สังฆังปัจจคามิ แก่คุณมงกตและสมปอย แก่ฟังหูฟังห้อยหนทางสามแพง แก่คุณเพชรแสลงและยาแฝดอันเขาธรรมาโดยวานและยางามจรพระคงจิตติคุณเทียม พุทธสัญจรจิตบันบอนผ่อนภายเป็นบ้ามันนาตังพุทธแก่คุณดอกจำปานักขระเสมอแพง แก่คุณแม่ไหลบรรลุเดิมเอาไปลงเอากกขึ้นในแม่เสียมเสียบแทงกายเนื้อตัว เป็นเหตุสะเพิงกวนนางวัวพองสยองเก้านำมาพทา กูจักเบิกบึงเบิกบานเบิกทวารบานประตูยนต์เบิกทั้งคนในทวนถึงกัน อิติยันตังกูจะแก่ยังยันตาสัตตพิษและวุธเอหิคาถาตนกุณี จงเหียกเอาเจ้าของมนต์คมไม่ใกล้เข้ามาใกล้เข้ามาสัพเพยคา พมาปิจาสตาภุงพีนิสิทธิจงมาปนมมือฟังกูจากอ่านยังพงการว่ากุศลธรรมาอิติปิโสภควาอาอายาวาชีวังพุทธังสรณังคัจฉามิสัมโพธิปัญจอิสโลกุศลธรรมานะโมพุทธายาธัมโมธัมมยาสังโฆสังขยาปัญจพุทธานามามิหังอปามาจุปาทิมาสังอังคูสังวิทาภุกายปาอุปัสสหิปัสยสุสุสุสสะอานิเตสะสุเนมภูจนาวิเวอสังวิสุโลปุสาภูภาอิสวาสุสุสวาอิคุสลธรรมาจิตติวิอธิปัทวิงอาโป เตโชวายโยชายตังสรณังคัจฉารูปังเวทนังสัญญังสังขลังวิญญาณังนาทานาทาตังสรณังคัจฉาติลุลมัตเวทยักตัดตอมตัดทอม สระยอมถึงตอบมะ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 คัจฉันตินัมมัทธาตุตังสรณังตอมธาตุตั้งตอมธาตุสี่ขันธ์หาตั้งธาตุสี่ขันธ์หาองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ธาตุสี่ขันธ์หาจงตั้งธาตุสี่ขันธ์หา สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวงธาตุสี่ขันธ์หาจงตั้งธาตุสี่ขันธ์หาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ธาตุสี่ขันธ์ห้าจงตั้ง ธาตุสี่ขันธ์ห้า พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ธาตุสี่ขันธ์ห้าจงตั้ง ตั้งให้ค้ำให้คูณ ตั้งให้มั่นให้ยืน ตั้งให้กว้างให้ขวาง ตั้งแล้วให้สร้างลุกปุกขึ้น ตั้งแล้วให้แคล้วคลาดปลอดภัย ตั้งแล้วให้หายเสียจากโพยภัยทั้งหลายทั้งปวง ตั้งอัตถิอุณณสวิชโย ชโยธัมโมโลเกอนุตตโร สัพพะสัตตาหิตัตถายะ ตังตวังคันนาหิเทวเตปริวัชเชระสะทันเดอมนุสเสหิ ปาวเกพยเคนาเควิเสภูเตอากาละมรเนนวา สัพพัสมามรณะมุตโตทะเปตวากาละมริตังทัสเสภาเวนะ โหตุเทโวสุขีสทาลิขิตังจินติตังปูสังธรนังวชนังคลุง ปะเลสังเทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ ขอองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว จงทรงเป็นผู้มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ ขอสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระราชชนนีพันปีหลวง จงเป็นผู้มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน เทสนังสุตวาตัสสะอายุปวัตติติ ขอสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี จงเป็นผู้มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน และขอพระบรมวงศานุวงศ์ทุกๆพระองค์ จงทรงมีพระชนมายุยิ่งยืนนาน อิธานิ ในกาลบัดนี้ก็ข้าเทอญ